ปนจักจันพี่น้องปนจักจัน
สบายดีพี่น้องพบกับช่องบ่าวชัยคือเก่าพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน กับข้าวแลงพี่น้องอาหารแลงมาโถ หลายอย่างบรรยายบ่ถูกเลยนะแกงกระป๋อม
ชามะเขือ
เนียงมะเขือแล้วก็อื้อป่นจักจั่นแมงอีมา
ปนจักจัน อันนั้นหอย
โถนะหอย
อืม
หอยหอม
หอยหอมมาแต่ดอน
กับข้าวแลงมามาพี่น้องกินนำกันเด้อพี่น้อง
กินอยู่ที่เป็นชาติก็บอก
สบายดีป้าลุงกินข้าวแลงนำกันเด้อ
เข้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวแหลม ปนจักจันแกงกระป๋อม ชามะเขือพี่น้อง
หลายอย่าง
เออ
เด้อนี่ปกติน
มะกะทินผักกะหมี่ผักกาดผักกระโดน
ผักกะหลาย สบายดีพี่น้อง
ได้หมด
ข้าวแลงพี่น้อง
ยังพูดกูแนว
มีทุกอย่าง บ่มีแต่แนวบ่มี
มันเนี่ยมีได้แล้วครับได้
พี่เหลือนี่อันนี้หอยหอมนะ
อืมค่อยเลยก้อยเลยเอ้ยคือข้าวแล้วก็เจียว
อืม ผักกะเหม็งบ่
อืม
มาเถอะ
อย่างยาก
อืมผักเริ่มกินผัก
อืม
ใส่ผักเยอะ
เรื่องนั้น
ผักกาด
ๆฮะ
มาช่วยมิกนี่
อีดอก
เราพูดอ้าวเขาไม่เอามาจะของงาบอก
ปู น้ำปู
อืม
อืม
อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ไปเรื่อยเนาะ มันก็หยอกกันหินบอก
คือข้าวหมกแกง
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวพี่น้องเอ้ย
จะค่อยกัน
เดือนสี่ก็ยังหนาวบ่ เดือนห้าโอ้เมษามีนา
อ่า
ยังหนาว
จะค่อยก็
ยามนี้ก็หนาวแต่เก่าบ่เคยพ้อเด้อ
โอ้ค่อยกันยังมุกมามุกมาจะเจอคำเป็นไปเจ้าว่าเสร็จแล้ว
ตื่นมาเช้าเองก็เย็นเย็น ซำนี้นะอันอายุรู้สึกร้อนๆอยู่บ่แล้ว ดึกๆไปหาแล้วบัด แต่มื้อนี้สิไคแน่บ่
เมื่อกินต้มมัน
ต้มเฝอ
ทานของหนึ่งที่หลุด
ตุกก็
อ๋อตัวเอาหอดเอาดุน
กินน้ำร้อน
อืม เนาะเขาแต่ออก
ออมกระป๋อมพี่น้องอืม ก้อยก็แซ่บออมก็แซ่บ ใส่ผัก เกลือสดน้ำร้อนๆ
มันก็กินจากกัน ไป ตอนนี้เอาเข้าสู่ ลูกนะ เดี๋ยวมีกล่าวแล้วที่เออป้าบอก
ไปเอาเขาเลย ไม่เอา
นั่นก็มันเป็นก็ ห้อยนี่ก็แสบแล้วมั้ย จมเข้ามาห้อยหอม
อืม
แล้วไม่พี่บ่าไปแล้วเราเอาเธอเราเราเก็บมาเธอละครึ่งอันทองกระเสียว
หอยปะ หอยปะ
หอยหอมเลย
ห้อยคือ คือเราแล้วก็ห้อยคือห้อยเงอได้ชุดแต่มันน้อย
หอยหอยเหงือน้อย
ดู
น้อยกันด้วย
อืมเดี๋ยว
กระจำลูกให้เงอเนาะเนาะใส่
เออทำบ่เหมือนนะ
มันดอนนะ
เออ
เออ
เนื้อปลาอันเนี้ยที่เยอะนั่น ก็เลยไปกะเก็บเดี๋ยวนี้นั่น
เขาห้อยของเนาะ
ได้อะ
ได้
บอก มันนี่แต่เอ้ยเราจะพูดว่าคัน
อืมหอยเหงือน้อยนั่น
อืมจะแต่มันตู้แค่แทนได้ลายได้
ห้อยหลอนลงสลาย
อืม
อืม
งามไอ้หลวงเจ้าหลวงสิบเนี่ยก็ลาย ที่เขาไปที่เบ็ดละห้ามฟัง
เออก็น้ำหาวนั่นได้
เออใส่ใส่แสบไหนนะ
เอาเอาจ้องที่นั่นมันก็แตะปล่อยเอวของตัวบางๆ
เปื้อบาง
แล้วก็จะบอกเขาเอ้ยว่าเขามีเยอะแล้วมาให้เยอะเขาก็กินมาทุกคนแน่นอน
ก็คือรู้ให้กินแล้ว
ๆอืมเขากินจะพูดกินแล้วบอก มาเข้าผ่ากินห้อยตะเลิกตะเล็กไหมล่ะ เขากิน ยันเบอร์
อันนี้ อันนี้ก็เคยวิ่งเส้นแล้วมีสิผาเลยว่ามันก็ว่าก็เลยเอามากินหมดทุกคนเลยได้หน่อย ได้
แล้วไม่เผินได้ป่ะครับ
อืม
เราก็เอาไปเขาเก็บมาให้เรา
มีญาติละมาให้ให้แก จะบอก
เขามันแสบแล้วมาห่อ
หอมอย่างไร
เดี๋ยวพวกกินบอนี่
มันไรเหนียวกินหมด
มีเทิงบอก
เชิงมันไรเหนียวถูกป่ะมันรส
นี่เมื่อคือ มันไม่เอาตัวซุกแต่จีมันอีไม่กินบอก
คนนี้แนวว่าไอ้ที่กินเนี่ยเขาเยอะกินเรื่องแล้วอ่ะ
อืม
มันให้ ห้อยเนี่ยมันแสบจะมีกินนี่นี่ มันไม่เป็นอย่างคือห้อยไอ้ โง่
เออมันไม่เป็นไร
ห้อยเยอะยังว่ามันเป็นอย่างมันไม่เป็นอย่าง มันจะแบบมันแบบแบบ
เพราะมันไม่ดับแล้วหอยหอมมันลายเลย
โอ้โห
ผักกระเม็กก้อยกุ้งแล้วดู
อืม ก้อยกุ้งก้อยอันเชือกกุ้งเชือกปลาที่นอน
นี่ครับมัน มันตันกระถือแล้ว
เออปนหนึ่ง
หวานนี่มัน โหลงมาก็จะได้จักจาน
เมื่อวานมันล้ม
โยมผัดหน้าว
ตอนเอาแปนมัดโหนะ หนาวมันหลมมันไม่เสียงมันก็จะออกมาข้อ
มื้อนี้กันบ้านอัน มันคือยังไงก่อน
อืมตอนนั้นเขาไปเขาก็ไล่แล้ว เขาไปเป็นขบวนอยู่แล้ว ก็แดงแล้วผม
คุณแล้ว
มันโขกไปแล้ว
เขาก็ไปไก่คนเนาะ
มันทำผ่าไปแล้ว
มันก็ป่าแล้วเขาพร้อมกันอยู่ดอกมันหวานเนาะ มันคะแนนมันแซ่บก็มีกลิ่นเนาะ มันไม่ได้มันแซ่บ ไม่ใช่โทษไม่เห็นหรือเปล่า
อืม
ไข่ตะกร้ออยู่ไหนเนาะ
มันไหม้บ่
มันว่าไข่ตะกร้ออยู่ไหนแบบนี้
เออสุดน้ำ
มันก็หักหักมุกก็หอมจัง มันเป็นในเรื่องคนกินนะมันก็มีกลิ่นนะมันเคยกินแล้วค่ะ
มียาก็ยาไปแล้ว
อ๋อ หากินก็มีกลิ่น
มาให้กินนะ
ไม่หรอก
ยังจับ
ข้อกระป๋องเนาะ
เออ
กระพยานเรา
มันยันว่า
ไปยังคุณแม่ใครมาอยู่จงเว้นแต่กระป๋องเท่านั้น มันมีมันมีหมากับเธอตายเหรอจักจันมันก็เห็นอยู่
จักจันเห็นพอไปติดอยู่บ่
<laughs> ว่ามันก็เห็นควายอันปิดปีอยู่เฮ้ย
มีเชื่อกัน
ถูกปะ
มาเตี๋ยวรอเขาได้จังมา
เอออันนั้น
ย่ำกับครับ
ได้เชื่อ
ได้เบอร์เนาะใช้ตันเพิ่ม
ว้าว
อืมแซ่บเลย
อ่ะ
แกงนกแกงงูแกงกระป๋อม เจอจักหน่อย เฮากันก็น้องหอม
ยอมประเทศไหมคะ
อืม ไม่เชื่อก็ได้เดี๋ยวเชื่อก็ได้เปิดมา
โอเค อืมยอมประเทศหน่อยนะ
เออ แต่เขามึงหอม เฮ็ดเดี๋ยวมันไม่ได้ผักใส่ กินคมเลยเธอเนาะก็เดาจังน้อย
ถ้ามีกินนะมีนะว่า
มันต้องขับ
เขาคือเคยแล้วเขามีกินนะความมีแจ้งไว้นะครับเอ๊ะอ๋อแม่
มันยาก
หนักแล้วน้อยนะ จะแก่ให้ทำให้ได้เธอจ้ะ ไม่เคยแซ่บ กินอะไรที่คม
เอาที่มา
อืม
กินด้วย
กินเลย
ไม่ได้หยอกกันเบิกกันขึ้น
อืมหน่อยเดียวนึงนะมึง
ยาละ วันนี้ โหไม่ต้องขึ้นใช่ไหมล่ะ
โอ้โหอันนั้นบ่
โอเคกัน ข้าวขาว
เต้าให้น้องขับบ่
มีแม่หกเคมันเจ้าเลยหกเคข้าวขาว
จะเสิร์ฟประแดนนี่นะ
อ่ะ มันจะเชื่อป่ะ
แล้วก็
เชื่อแต่หิง
น้ำหอนนี่
เชื่อแต่หิงนะเฮ้ย เป็นป่ะ
เออสุกแล้วออกผม สุกปะ
เออได้
แต่ที่
เอาแล้วพี่น้องก็จะปิดคลิปกันเนาะพี่น้องเนาะเฮากินข้าวต่อก่อน จนสิเบิดได้นะกินข้าวมันกินข้าวจะได้ก็ บ่ใส่ก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน
กิน กินกินกินแช่
เอฟ ซี สุขุสุคนที่เขาเบิ่งมาชมส่งบ่ใส่ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี